สวัสดีครับเพื่อนๆ สิบสี่ พฤษภาคม ปี หกแปด นะฮะเอ่อสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆ หลายท่านถามขึ้นมาในเรื่องของดินนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากในการปลูกพืชนะครับ เอ่อจะดูยังไงว่าดินดีดินไม่ดีนะ นอกจากลักษณะทางกายภาพที่ดินร่วนซุยดีอะไรดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นมิเตอร์วัดดินนะครับ ก็เราก็วัดได้สองอย่างนะฮะที่จำเป็นมากๆที่ต้องรู้นะครับ ก็คือเอ่อความสมบูรณ์ในดินนะครับ ว่าในดินเนี่ยขาดแร่ธาตุไหมหรือว่าขาดปุ๋ยไหมนะครับ หรือว่าปุ๋ยเกินไหมนะครับ ซึ่งปุ๋ยเกินเนี่ยอันตรายแน่นอนกับต้นไม้นะครับสองก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ก็เป็นอันตรายกับพืชทั้งนั้นเลย ว่าค่า พี เอช เนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับ ในการที่เราจะปลูกต้นไม้ บางคนสงสัยเอาปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่มาวัดจากต้นเหตุเลยว่าดินของเรามันเหมาะกับการปลูกพืชไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันการอ่านค่าอ่านยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อนี่นะฮะ หน้าปัดเอาไว้อ่านค่านะครับ เอ่อจะมีเอ่อสวิตช์นะครับ สามารถผลักไปทางซ้ายได้ผลักไปทางขวาได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะฮะตรงกลางก็คือปิดนะครับ ถ้าผลักไปทางซ้ายเนี่ย เอ่อเอาไว้วัดปริมาณปุ๋ยในดินนะครับ แล้วเวลาอ่านนะฮะก็อ่านจากแถบ เอ่อสีเขียวสีแดงด้านล่างนี่ครับเป็นรูป เอ่อวงกลมโค้งๆด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นช่องสีขาวตรงนี้นะครับ ก็คือดินขาดปุ๋ยนะฮะแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีเขียวอมแดงตรงนี้ก็คือดินที่มีแร่ธาตุสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็แสดงว่าดินเนี่ยมีปุ๋ยเกินนะครับ ก็ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นอันตรายกับต้นไม้นะฮะ แถบล่างก็คือจะเขียนคำว่าไอเดียเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือในอุดมคตินั่นคือเราต้องการประมาณค่าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การวัดค่าเป็นกรดเป็นด่างของดินหรือค่า พี เอช นะครับ ก็คือ เนี่ยด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นอัลคาไลน์เป็นด่างนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นกรดนะครับ ก็คือเนี่ยตัวโค้งๆข้างบนนี้นะครับ บนสุดนี้นะ ค่าที่เราต้องการนะครับ ดินที่ดีเหมาะกับการปลูกพืชก็คือช่วง หกถึงเจ็ด นะครับ เนี่ยฮะก็จะลด หลั่นกันลงไปนะฮะ เวลาใช้ก็ใช้ง่ายนะครับ เวลาใช้ง่ายนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดไว้ตรงกลางก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูลงไปในดิน ในสวนของเราเนี่ยแหละครับนะ สามารถที่จะวัดได้ทั้งเอ่อใน ดินที่เป็นกระถางหรือดินที่ในสวนนี้ก็ได้นะครับนี่กับพื้นดินเราได้เลยเนาะก็เสียบลงไปลึกๆนะฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตรงกลางนะฮะยังไม่ได้ผลักไปซ้ายไปขวานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดความสมบูรณ์ในดินก่อนเนาะ อ่ะนี่ ดินของเราก็ ดีนะครับนี่นะฮะ ก็อยู่เขียวอมแดงประมาณนี้เลยนะครับก็คือมีปุ๋ยที่เยอะมากพอสมควรนะฮะก็เหมาะกับการปลูกพืชนะฮะเดี๋ยวเราจะลองผลักไปทางด้านขวาบ้างนะครับ ด้าน pH นะครับ ความเป็นกรดด่างของดินเนาะ ถ้าดีก็อยู่ที่ระหว่าง หกถึงเจ็ด นะครับนี่ของเราก็ หกถึงเจ็ด พอดีเลยนะฮะก็แสดงว่าดินในสวนของเราเนี่ยมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะมีปุ๋ยเยอะนะครับนี่ นี่นะครับ โอเคก็เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปวัดค่าดินของตัวเองนะว่ามันโอเคไหมนะครับถ้าดินดีไม่มีปัญหาต้นไม้ก็โตดีนะครับอ๋อและข้อควรระวังนะฮะเอ่อดินถ้าแฉะเกินไปรดน้ำใหม่ๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ แล้วก็ดินที่แห้งเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะฮะอ่านค่าไม่ได้แทงลงไปก็ไม่ได้นะครับ ก็ให้ดินหมาดๆนะฮะก็จะวัดค่าได้ดีที่สุดนะครับ โอเค เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ